ดู เจ้าเต่ามาหากินแบบนี้ เลาะธรรมชาตินะปลาก็อยู่ข้างๆเห็นไหมอุ้ยนะตกใจฮะนี่ และเจ้า ตัวเฮ่ก็อยู่ข้างๆกันเนี่ย ก็มา ดักหาจับปลาเหมือนกันเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศยามเช้าฮะนะ ลมเย็นๆมา นะ ธรรมชาติริมคลอง นะมีทั้ง เต่ามีทั้งตัวเฮ่นะ มีทั้งปลาเขาก็ มาหาอาหารกันฮะโดยเฉพาะ เจ้าตัวเฮ่เนี่ยก็มาหารอดักจับปลานี่นะนี่ ปลาตรงนี้เนี่ย ปลาก็ขึ้นมาหาอาหาร เนี่ย นั่นนะเต่าก็มา นี่แหละสัมผัสไอ้ ธรรมชาติที่เราสามารถสัมผัสได้ นะ เราได้เห็นอะไรที่มันหลากหลาย นะมีความสุขกับธรรมชาติ เขาก็ขึ้นมาหา รออาหารนะนะ เจ้าเต่า ว่าน้องที่นี่เขาก็ชอบเอา ผักบุ้งนะ ลากเอาผักบุ้งมา โยนให้ประจำ หรือไม่ก็ ข้าว ที่เหลือจาก การกินก็เอามาโยนลง เนี่ย เจ้าเต่านี่ก็ กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแบบธรรมชาติของพวกเรา นี่แหละ ความสุข ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ ดูเขาก็ ไม่ได้กลัวเรานะเนี่ย ไงจะเจ้าเต่า รออาหารเหรอ ไปแล้วฮะนะ แหมเจ้าเฮ่ฮะดูฮะ รอดักเหยื่อแหมทำไม่กลมกลืนเลยนิ่งใช่ ดู เขาก็ จะซุ่มพลางตัวแบบนี้แหละกับธรรมชาติ เผื่อว่ามีปลามีอะไรว่ายมา เจอเขาก็จะได้งับฉก นะ ดู นิ่งฮะนิ่งนิ่งมาก ถ้าเป็นคนเรา หันคอแบบนี้นานๆนะเคล็ดเอาง่ายๆนะ ดูฮะ นิ่งจริงๆเจ้าเต่านี่ดูฮะ ก็มา ชะเง้อรอตรงนี้นะ ยืดคอ โผล่แต่คอมา รอรอเหยื่อรออาหาร เมื่อไหร่ ใครจะ เอาอาหารให้สักที เดี๋ยวน้าเล็กจะโยน ใบไม้ให้ก็จะตกใจหรือเปล่า ไม่ ใบไม้ไม่ไป น่ารักฮะน่ารัก นี่แหละความสุขในธรรมชาติของเรา ก็เอามาแบ่งปันกันนะ สำหรับเช้านี้ก็ขอให้มีความสุขกันฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ